เรื่องกล้วยๆ แต่สร้างมูลค่าทางการค้าได้อย่างมหาศาลในตลาดสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันชาวอเมริกันส่วนใหญ่นิยมบริโภคกล้วยแพลนเทน ซึ่งเป็นกล้วยท้องถิ่นควบคู่กับอาหารจานหลัก เนื่องจากมีวิตามินสูง และมีความอยู่ท้อง อีกทั้งกระแสความนิยมอาหารทานเล่นเพื่อสุขภาพที่ผ่านกระบวนการแปรรูปกำลังมาแรง ส่งผลให้กล้วยแปรรูปได้รับความนิยมในตลาดเพิ่มมากขึ้นโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อเมริกาได้นำเข้าสินค้ากล้วยอบแห้งจากทั่วโลก มูลค่ารวม สองพันสองร้อยแปดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งมีการนำเข้าจากไทยเป็นลำดับที่ สิบ มีมูลค่า สามจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา จากการรวบรวมข้อมูลสินค้ากล้วยแปรรูปในสหรัฐ พบว่ากล้วยแปรรูปถูกจำหน่ายในรูปแบบต่างๆ เช่น แบบอบแห้ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับมันฝรั่งอบกรอบ ได้รับความนิยมสูงสุด เพราะกล้วยอบแห้งนั้นเป็นของว่างที่มีประโยชน์ ทานง่าย และมีระยะเวลาการเก็บไว้ได้นาน ต่อมาคือแบบแช่เยือกแข็งแห้งหรือ Freeze Dry เป็นอาหารทานเล่นเหมาะสำหรับเด็กเล็ก รวมถึงผู้ใหญ่ที่ต้องการรักษาสุขภาพ และแบบสุดท้ายคือแบบตากแห้งทั้งลูก เช่น กล้วยตาก มีรสชาติเข้มข้น เป็นที่นิยมในกลุ่มเอเชียและฮิสแปนิก นอกจากนี้ยังมีสินค้ากล้วยแปรรูปแบบใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยม คือแบบผง ซึ่งสามารถนำมาใช้ปั่น หรือผสมในเครื่องดื่มเชคเพื่อสุขภาพ เนื่องจากกล้วยสดจากไทยยังไม่สามารถนำเข้าสหรัฐได้ในปัจจุบัน ตัวเลือกการส่งออกผลิตภัณฑ์กล้วยแปรรูปจึงน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของสินค้ากล้วยไทยในตลาดสหรัฐ ติดตามข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในด้านการค้าได้ที่ Ditp ขีด Overseas ดอท คอม TheKeystoConnext เปิดประตูสู่โอกาสการค้าไทยในตลาดโลก